ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ทุกเหรียญทุกสกุลเงิน ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจ ที่ฉันได้รับการเงินอุปถัมภ์ค้ำชูมาตลอดเวลา ขอบคุณพระคลังสวรรค์ที่เปิดประตูสวรรค์ให้กับฉันได้ผลิดอกออกผลทางด้านการเงิน จริงๆแล้วฉันได้รับเงินทองมากมายมหาศาลเพียงแต่ฉันอาจจะขาดการสำนึกรู้คุณวันนี้ฉันขอเปิดประตูทางการเงินของฉันตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติฉันขอเปิดการเงินทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงินให้ไหลมาเทมาหาฉันอย่างง่ายๆสบายๆฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกเหรียญทุกแบงค์ทุกสกุลเงินที่รินไหลเข้ามาหาฉันดั่งสายน้ำฉันรับรู้ว่าพวกเขาเหล่านี้มีพลังงานด้านดีที่พร้อมจะส่งเสริมสนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณการเงินของฉันนะที่จากนี้ไปเราจะเติบโตงอกงามไปด้วยกันขอบคุณการเงินของฉันนะที่จะไปต่อยอดสร้างบุญสร้างกุศลมากมายขอบคุณการเงินของฉันนะที่จะไปอุปถัมภ์ผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ให้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมขึ้นขอบคุณการเงินของฉันทุกบาททุกสตางค์นะที่จะไปช่วยส่งเสริมสนับสนุนโลกใบนี้และคืนคุณสู่โลกใบนี้ได้อย่างมากมายตลอดเวลา ขอบคุณเงินของฉันนะที่จะไปสร้างสิ่งมหัศจรรย์และประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจในเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันเคยได้รับมาฉันรู้สึกอิ่มเต็มมีความสุขมีความรักรู้สึกสดชื่นเบิกบานและฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ไหลเข้ามาหาฉันทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวัน ฉันซาบซึ้งใจและรู้สึกมีความสุขและสำนึกรู้คุณทุกครั้งที่เงินทุกบาททุกสตางค์ไหลมาหาฉันไม่ว่าจำนวนเท่าไหร่ฉันก็ยินดีรับด้วยความเต็มใจ ไม่ว่าจะน้อยหรือมากฉันก็ยินดีต้อนรับด้วยความซาบซึ้งใจ ไม่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จะหลินไหลมาด้วยหนทางใดฉันยินดีต้อนรับอย่างสุดซาบซึ้งใจฉันรู้ซึ้งถึงคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ไหลมาเทมาหาฉันฉันยินดีสร้างต้นการเงินให้เจริญเติบโตงอกงามและยินดีแบ่งปันผู้คนให้เกิดความเจริญเติบโตงอกงามทางด้านการเงินเฉกเช่นเดียวกันกับฉันฉันรู้สึกอิ่มเต็มและมีความสุขในด้านการเงินฉันรู้สึกฉันอุดมสมบูรณ์ในด้านการเงินจากวินาทีนี้ จากวินาทีนี้เป็นต้นไปฉันอนุญาตให้เงินทุกบาททุกสตางค์ออกลูกออกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองมีเงินเหลือกินเหลือเก็บฉันอนุญาตให้เงินทุกสกุลรินไหลเข้ามาหาฉันต่อเนื่องไม่ขาดสาย ฉันอนุญาตให้เงินของฉันเป็น happy money สร้างบุญสร้างกุศลตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้เงินของฉันส่งเสริมสนับสนุนผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ ฉันอนุญาตให้เงินของฉันอุปถัมภ์ค้ำชูโลกใบนี้และสร้างสิ่งดีงามทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้เสมอมา ฉันอนุญาตให้ตัวฉันและครอบครัวผลิดอกออกผลทางด้านการเงินอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้น ฉันอนุญาตให้เงินทุกบาททุกสตางค์รับใช้ฉันด้วยความเต็มใจ ฉันอนุญาตให้เงินทุกสกุลต่างวิ่งเข้ามาหาฉัน ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ถาโถมหาฉัน ทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน ฉันรับรู้เสมอมาว่า จากนี้เป็นต้นไป พระคลังสวรรค์ทางการเงินจะเปิดเทลงมาสู่ฉันและครอบครัว รวมถึงผู้คนมากมายที่มีความสุข มีความคิดด้านดี และฉันรู้แล้วว่า เงินรักคนที่มีความสุข เงินรักคนที่มีความสุข เงินรักคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ เงินรักคนที่มีจิตใจดี เงินรักคนที่มีความเบิกบาน เงินรักคนที่สำนึกรู้คุณเสมอมา และฉันพร้อมจะเป็นคนคนนั้น คนที่เงินทุกบาททุกสตางค์ต่างยินดีลินไหลมาไม่รู้จักจบจักสิ้น จากวินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันขออนุญาตเปิดให้ตัวเอง มีพระคลังสวรรค์ติดตัว มีแม่เหล็กดึงดูดเงินทุกสกุลตลอดเวลา ฉันอิ่มเต็ม ซาบซึ้งใจ และรู้สึกได้รับมันมา อย่างไม่รู้จักจบจักสิ้น และฉันยินดีเกื้อกูลสนับสนุนคืนคุณสู่โลกใบนี้เฉกเช่นเดียวกัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ